ชานชาลาที่3รางกลางสักครู่ขบวนรถวิ่งผ่านครับ
เพื่อนๆครับมาดูรถเร็ว 136 นะครับอุบลราชธานีกรุงเทพจะวิ่งผ่านที่สถานีเชียงรากน้อยนะ แต่บรรยากาศยามเย็นๆนะครับก็มีผู้คนเนี่ยมานั่งเล่นชมวิวกันนะครับผม แล้วก็อาจจะชมรถไฟด้วยนะสำหรับขบวน 136 นะครับทำขบวนด้วย Alsthom มาแล้วครับ หวีดลากยาวๆนะครับ เครื่องแคทนะผมแคท 4103 ด้วยโอ้โหสุดยอดครับลูกชายครับโอ้โห โอ้โห โหมาเจอกับลูกชายนะครับ Alsthom 4103 สุดยอดจริงครับผม ยกนิ้วให้เลยนะ <laughs> ผ่านไปพร้อมกับลากหวีดยาวๆนะ เมื่อสักครู่เสียงแหบหน่อยต้องขออภัยนะพอดีก็เดินลุยแดดก็หิวน้ำนะคอแห้ง <laughs> นี่นะสถานีเชียงรากน้อยนะครับผม บรรยากาศในช่วงเย็นๆนะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะครับสวัสดีครับ